สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมนุนุอีซี่บายนะครับอยู่กันในเกม
ต่อได้
HoN นะฮะกับ Hero The Gladiator นะครับ
ได้ถ้ากูไม่ว่านะ เอา ยังไงให้กูดึงคลิปไปละ
ดึง
ลืมแบน อธิบาย skill นิดนึงครับ skill หนึ่งงัดให้ลอยขึ้นแล้วก็ slow นะครับสร้างความเสียหาย skill สองเป็น skill mark นะดึงเป้าหมายกลับมาตรงที่เรา
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย
mark ไว้นะครับ skill นี้สามารถใส่ฝั่งตรงข้ามกับใส่ให้ฝั่งเราเองก็ได้นะครับ skill สามเป็น skill passive ครับฟาดแส้สร้างความเสียหาย critical นะแล้วก็กระจายนะครับปลายแส้จะไม่คิดค่าเกราะนะครับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ulti รถม้านะครับรถม้าจะวิ่งผ่านนะสร้างความเสียหายและทำให้ติด stun นะครับแล้วก็ลดความเสียหายลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดีโว
นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะคืนค่าความเสียหายที่เราโดนก่อนนั้นให้นะ
โอ้มันอยู่แถวนี้แหละ
skill ก็จะประมาณนี้นะครับ มึงฟอร์มยังวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห เป็นไงพระคุม
กูรู้อยู่แล้วได้มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามันจะดึงกูโดนไอ้สัตว์
พระคุมเวลสองด้วย พระคุมเวลสองด้วย
เออ อัพนำ
เอา
ต่อดิต่อดิเสียบได้ปะ
เฮ้ยมันจะโดดนั่นน่ะมันเอาจริงนั่นน่ะถอยถอยถอย ถอยได้ปะน่ะถอยปะน่ะ
มาอยู่ในนี้อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแล้วกูอยู่
มันมีพระคุมเพื่อน ดูดิ
โว้ยเอ้ยรำคาญ มาดิ
มันตดตายแล้วมั้ง
โซลิปไปล่างนะ
ทัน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 
ตาย
เฮ้ยกระดิบมารับได้กระดิบ
มันตายแล้ว
ตายเลยเหี้ย
จนดีกว่าไอ้เหี้ย
โดดกูแน่ เอาเจลาเจลา
บางทีมึงก็เกินไปโซลิเปอร์
สู้เลย
สู้เลยมานาก็ไม่มีไอ้เหี้ยไป
ข้างบนกูเนี่ยฆ่ายากที่สุดละ
ศัตรูหายไป
รอเดี๋ยวรอ รอรอก็ดี
อะไรก็ไม่รู้
ให้ก็ดี
แชร์กลางก่อนยาวๆแล้วกันแก๊งยากว่ะ
อย่าคิดเยอะ
แม่งมาละ double double
เจลาไปไหนวะ
เอาคืนไอ้เหี้ย
วิ่งมาอย่างเงี้ยสะดุ้ง
ได้ปะ ต้องต้องต้องอ้อมมา เมนติให้ ต้องให้แม็กมัดมา
เฮ้ยมันได้รีจอยป่ะ
เออ
เอาไหม สโล
อืมกูเรียกพวกกูสู้ไม่ได้กูเรียกพวก <laughs> ฮ่า โดนกู ตัวมึงโกงเกิน
เจลาหายาวเลยวะ
คือเวลาผมเล่น normal ทุกคนคือมันหาห้องเจอเว้ย
ดึงคลิปอยู่
CM นั่นแหละคือมันไม่มีคิวไง normal
เออเจลามา
ต้องหนีมาเล่น CM แค่นั้นเลย
สาม สอง เอาไอ้เหี้ย
ได้นะไอสัตว์ไม่ได้เครื่องนะ ไม่ได้เครื่องนะ ได้สองนะน่ะ
โอเคไม่วับ
โอ้ยเฮีย โอ้โหสัตว์เอ้ยแม่งไดกูเลยสัตว์
มันเทือนไอ้เหี้ยข้างบน
มันเห็นมึงไม่อยู่มันเห็นแม็กมัดไม่อยู่
มัดลงลายแม่งใส่
เออเดี๋ยวค่อยไปวอนให้ไอ้เหี้ยขอค่าไอ้เหี้ยนี่ก่อน
อยากได้ล่างอยากได้เจลา
เนี่ยเจลาอยู่กับกูเนี่ย
เออเจลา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  ชิบหายแล้ว
มันมีโล่
ต่อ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 
มึงวาร์ปล่างแน่สัตว์
ไปแล้วครับกลับเลนกลางแล้วครับ ทำสนับก่อน
One of your structures is under attack.
damage สักนิดนึง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยเป็นบุ้มบ้ามขึ้นบ้อมเลย
เฮ้ยใครวะวะพีเดวะแน่เลย
โอ้เพื่อนมาว่ะ
เดไปเดเอ้ยไม่ใช่เว้ยเหี้ย
เฮ้ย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 นี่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 
ต้องเจลา
นี่จะลายอยู่ข้างกูเนี่ย
วุ่นวายดีแท้
พีเดมาแล้วพีเดพีเดมาแล้ว
วุ่นวายดีวุ่นวายดี
ไม่มีว่าคุมคูดาวสี่สิบวิไอ้เหี้ยมาคุมมันอะ
Warrior.
โอ้เจอดอกนี้เข้าไป
ปอมปอม
One of your
ไอ้เหี้ยมันได้ป้อมกลางไอ้สัตว์มันได้สองป้อมเลย
วับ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 
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอ้ยโดนดึงเอาเลยนะบวกนะ
กูไม่ตามกูไม่ตามกูไม่ตามกูหลอกมันเฉยๆจะเก็บรูนไอ้เหี้ย
บวกนะ
ได้นะป้อมกลาง
แขนยาวไอ้
อยากโดนดึงอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
นี่ไอ้สัตว์ได้กุมขมับไอ้เหี้ยโดนดึง ดึง
อยู่งี้ไม่ได้อะไรวะไปฟาร์มเลย
เฮ้ยไปลุมพีเดไหม
ตายเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปหรอก ไม่ต้องไปหรอกมันจะเอากลางแตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไป เดี๋ยวสโลว์ให้ดูไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สับหัวกูไอสัตว์เกือบไอ้เหี้ยตาย
บวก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 
บอกเหี้ยอะไร มาแล้วจ้า
Double tap.
เฮ้ยกูขอหาเบอร์เซิร์ฟแป๊บนึงนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้โคตรหนืด
เหี้ยแต่คุ้มอยู่คุ้ม
โอ้โหพี่เดย์ไอ้เหี้ยซับสามสองตัวตรงนี้เหรอ
เหมียวเหมียวระวังระวังระวัง
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ตาย
ทีมกูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ไหนไอ้เหี้ยไม่
อืมทีมกูอยู่ไหนอะ
เฮ้ย ทีมกูอะ
มาแล้วมาแล้ว
เออดีเล่นดีเล่นดี
ไม่มาพรุ่งนี้เลยโหโคตรเสียจังหวะเลย
เออมึงไม่มาพรุ่งนี้เลยอะ
เอาดิมีเฮดด้วยไล่ดิไล่ดิไม่เฮดอะ ไล่มาไล่มา
ถ้ากูรู้ว่ามึงจะช้าขนาดนี้นะ
นี่เราเลยวัวแดก นี่อะน้องตีฟรีอะ
โซลิฟรี
เออเออเจ็บไอ้สัตว์ แปดวิแปดวิมีปลาแปดวิเล่นไว้เล่นไว้เล่นไว้
น้ำมันวัด สวยหมดฮิว ฮิวนอแตกฮิว
มึงมึงโดนมันฮิวนะมึงโดนมันฮิวนะ
มันจะฮิวมันจะฮิวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเข้าใกล้ ไอ้เหี้ยเข้าใกล้กูตายแน่เลยไอ้สัตว์
ทีเดียวคอนตันว่ะ
เออเมื่อกี้ว้าวแล้วโดนคนตันเนี่ย
อืมต้องเขียว เหนียวทำเขียวเลยมันไม่มีตัวนี่เว้ยเขียวคุ้ม
ซันเดอร์ ซันเดอร์บิง
ขึ้นขึ้นบี
ก็ได้หมดอะ
กันวะเนี่ย
ดีหมดแหละ
คุ้มป่าวะ
นี่เล่นคีย์วอล์กละ
คุ้มเฮียอะไรออกนูเลย
กูออกคอนตันก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยตีตีตีหยุด
อืมซันเดอร์บิงโฮ
หาคีย์ให้มันแรงๆก่อนสักเวลหนึ่งก็ยังดี ตัวมันซับคู่ซับกันตายสองตัวเลยอะ
เฮียมันมันกายภาพหมดเลยเอาแบ็กมามึงตายหา เอาล่างนี่มึงจะเอาล่างไหมล่ะกูมีอันตีอะ ไหวไหมอะไม่มีกันเวทอะมันไม่มีกันเวทอยู่อะโอ้โห
เดี๋ยวกูยก
ต้องแรงตีเข้าเว้ย
โอ้โห ฮีโร่
One of your structures is under attack.
ไอ้เหี้ยแม่ง โดนดึงก่อนไอ้สัตว์แม่งหวาน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เล่นยากแบบ นี้ หนีก่อน
ปล่อยไป
One of your structures.
ยี่สิบเดโคตรข้าง
สู้พีเดไม่ได้หรอกเราอะ
มันสู้ได้แต่ไม่ใช่ตอน
สู้ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้
The Legion have destroyed
มันจะออยาวเลย
โอ้ดันยาว
เดฟได้อยู่มีเหมียวเดฟได้อยู่
ต้องแบบมันเข้าไปสวนทีเว้ย
สวนเหี้ยอะไรไม่สวน กูก็ตายดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยรุนเนี่ยตัดเลื่อยก็ชิวๆแล้ว
มันบาเลียดิเนี่ยมึงดูดิ
อย่าเข้าไปนะพีเดเอาคองอยู่นะเนี่ยจังหวะเนี้ย ไม่เห็นเวลาพีเดมันหายไปอะ
อืม
เอาวะเปิดฮะ
ต้องตัดตัวฮิวมันก่อนอ่ะไอ้เหี้ย
รอรอรออีโรเนีย เก้าวิเองเพื่อนรอ
อันตีเข้าได้มีอันตีให้
สามวิเพื่อนก็
เฟล
แชร์ให้กูหน่อย
ได้อยู่
ต้องอย่างนั้น
ถือว่าได้อยู่ เหมียวทำพวกแท็บเล็ตก็ได้นะเว้ย
โอ้ งงไปหมด แม่งโคตรมั่วเลย
เฮ้ยลุงพีเดไม่ต้องละ
ฝ่ายแซ่ บวกได้บวกได้บวกได้
บวกได้
ไล่เลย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 
รออะไรมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไร
ทันปะ
หนึ่งวิหมดแล้ว
มึงฆ่ามันแล้วซับล่ะ
One of your structures is Under attack.
โอ้โคตรนานเลยไอ้เหี้ยขอไฟเหี้ยนี่
น่าจะต้องเจ็บอ่ะ
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปโอ้ไม่
ไม่ทันแล้ว เกี่ยวหัวหน่อย
เกี่ยวหัวมันปรับแล้วเว้ยพีเดกดตัวดั
อืม
ไม่หายนี่
แม่งเฮียจัดเลย
ต้องมีคีถ้าจะไฟอย่างเงี้ย
กลายเป็นฮีโร่กระโปงไปเลยเฮียตัวเฮีย
สามร้อยคีเผื่อจะมีปาฏิหาริย์
กูรู้แล้วมึงต้องออกอะไร พี เค ไม่มีใครตามกูทันไอ้เหี้ย
เออร้อยนอพีเค
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหา damage ก่อนมัน
แม่งกูเข้าไปมันก็ไม่ได้ไงกูเข้าไปมันก็มันทำอะไรกันไม่ได้ไง
มันบาเรียกูตีไม่เข้าเว้ย
มึงมีคอนตันมึงก็ตีมันไม่เข้าอยู่ดีเอาของอยู่
เข้ากูว่าเข้านะ
เนี่ยแต่ถ้ามึงมี พี เค เนี่ยตายเลย
บางอนาเจลาเฮียกันเวทด้วย
เหมียวระวัง
ตียุบยวบเลยเนี่ย
ทีเดียวเอาของอยู่มึงยาวไงอะ
เดี๋ยวกูโซนให้เดี๋ยวกูโซนให้เดี๋ยวกูไปโซนให้
เฮ้ยเอามันได้ปะเฮียแรก
เอาเหรอ โอ้กูไม่ต้องตีเลยเนี่ยเพื่อน
เออมึงเก่งเพื่อน
กู กูเดินมามันก็ตายแล้วเหี้ยพวกมึงฆ่ามันขนาดนั้น
เฮ้ยเอาดิเข้าของดิเข้าของดิ
เฮ้ยมันมีหวานปะวะ
เอามา
ช้าไปเหี้ย
พีดีมีคอนตันมึงตีอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาปลดคองมาหน่อยเหมียวปลดคองมาหน่อยนะ
เออ เป็นไงกูของจริงปะ
เซอร์เซอร์ถอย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  ถอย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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ของจริงมึงนะของแท้
เหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพื่อนจังหวะเนี้ย
มันอยู่แถวเนี้ยไอ้ไอ้อ้วน
ได้สิ
ไอ้เหี้ยมันออก
เฮ้ยมาโชว์ปฏิหารย์
โอ้คอนตันใหญ่เลยว่ะเหี้ยโดดใครก็ตายนี่ว่ะไอ้สัส
บกได้เรื่อยๆไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าต้องต้องเซตบอลไว้หน่อย
มันไม่ถึงกูอะเล่นง่าย
จะตายหนึ่ง
โอ้เหี้ยพี่เดย์ไล่ตีตาย
แล้วแล้วกูบวชอยู่ไม่หยุดเหรอ
Structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ฟาดไม่ได้ คีปหมดก่อน
ยี่สิบวิ
แม่งออกันแล้ว
ไอ้กระดิกสี่ที ต้องมีกูเนี่ยพี่เดย์ไม่ตายไม่ตัวตัวเอง โอ้ย
โอ้โห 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 เจ็บจัด กูจะบ้า
อ้าวไม่ตามจบ
ไอ้เหี้ยแม่งทีทีมแม่งฮิวไอ้เหี้ยเยอะชีพหาย
เมื่อกี้ถ้ามึงตามกูได้ค่าตัวอย่างเงี้ย
ฮีโร่โคตรนักแข่งอะฝั่งนู้น
น่าเบื่อจัด
ดูแม่งแต่ละตัว
เฮ้ยเอาปะ โอ้เยอะเยอะไอสัตว์สามตัว
เวลสิบสาม
แต่สมุดเลย
สมุดหมดไอสัตว์ แม็กมัดกูเห็นมึงกดไปทีนึงนะอย่าอย่าไอสัตว์
อะไรกูเวลสิบสามกูเลยกดทำไมอ่ะ
ดันคลิปกลางไปเหมียว เหมียวทำเจ็ดก็ได้นะ
เฮ้ยลงพีดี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 
ลุมไรเขาอยู่แถวๆนั้นกันระวัง
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โห กูเกลียดเจลามากเลยวะ
โอ้ไม่ได้ตีเลยไอ้เหี้ย
จีจี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ซื้อมาซื้อมาเล่นซื้อมาเล่นแล้ว
One barracks has been
Game over.
โอ้มันโดดกูได้
Barracks has been destroyed.
ไปไปไป
ฮีโร่ฝั่งนู้นแม่งโคตร โอ้ก็จะพูดว่า carry เราก็เยอะเนาะ
มึงออกสร้อยเขียวก็ได้กูบอกว่าสร้อยเขียว เอลเนียคือสร้อยเขียวเลยเจาะเวทไม่ต้องไปออกมาหรอก ไอเจสเปียร์มึงออกสร้อยเขียวไปเลย
อืมทำเขียวก่อน
เออมึง skill ได้มึงไม่มึงมึงไม่ต้องตีนี่ เอลนอเอาเหี้ยอะไรไปไหวไม่ไหวหรอก สู้มันไม่ได้หรอก
กูกูเห็นให้โหวตมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเนาะจำไว้ต้นเกมได้ บี เค ได้มีโอกาสได้ บี เค เอา บี เค ก่อนแล้วค่อย Berserk นะจำไว้
จัดไป
งั้นมันเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
จัดไป
กูไม่ได้สอนนะกูแค่บอก กู บี เค เข้าไปเหี้ยใครตามกูได้อะไม่มี
ต้องอ่อนฟ้าไว้อะ ไม่มีปาฏิหาริย์แบบฟาดทีหายหมดเลยเว้ยเซ็งว่ะ
เนี่ยเหี้ย
เป็นไง เป็นไง
มาเอามันก่อน เฮ้ยเล่นดิเล่นดิพี่เดลิ
มาอย่างไวเลยไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
ตายเลย ไป ยอม
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวขอลองก่อนอย่าเพิ่ง
แฮร์รี่ต้องฝึกเยอะ
One of your structures is under attack. Have destroyed a Hellborn tower. Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been
ฮีโร่ carry เยอะเกิน
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower. One of your structures is under attack.
เล่นได้กับแค่ได้เล่นนี่ต่างกันมากเลยนะ
เออ
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
เขียวเขียวเขียว ได้แค่นั้นนะเต็มที่แล้ว มันเล่นไม่ไหวฮีโร่มันซับสามตัว
เรารออะไรวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผิดพลาดกันก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ